พี่น้องบัดนี้ฮะ หมองตั้งหมองนี้สบายดีทุกคนเด้อสบายดีเด้อเฮียโอ เฮียบอสน้องพ่อน้องแพทย์ กินอิ่มแห้งฮะน่ะต้มท้องปุกโปะใช่นี่ฮะ
แสดงว่าสี่มื้อแล้วเนาะเอามาลาบแต่เทื่อเนาะ
ว้าตัวบางเนี่ยพี่น้อง <laughs> โหดแห้งท้องเพิ่นนี่
อ่าสบายดีเด้อ
โดย
กินอิ่มแล้วพี่น้องร้านแล้วบัดนี้
ว้า อิ่มหนำสำราญเนาะขอบคุญขอบคุณทางแม่นันสิริเนาะ ที่เลี้ยงทีมงานอีกแล้ว
น้ำก็เอามาแต่เฮือนนั่นนี่
น้ำเย็นบ่ฮะ
แม่น
ได้กินน้ำบาบอสได้พี่น้องไอ้น้ำเย็นแต่ละมื้อนี่ฮะ สุดยอดเลยบาบอสนี่ฮะ
อ๋อ
มันยังมาแหลกนานยังคือเก่า
ตอนยาวเออยืดอ่ะนะ
มันยังคือเก่าจะพักบ่เป็น แต่บอกปาดก่อน
ผักบ่เป็น ฮ่าตัวพี่น้อง จะได้เฮโอ
นี่ปาดตรงนี้
มาเบิ่งชาวบายพักเฮ็ดหอสมบ่ ปะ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 อยู่ข่อยว่าแล้วเฮ็ดปีสัง
ไปซื้อเส้นร่อนให้คอยแน่
เส้นร่อนในใช้เพิ่นบ่มีขายอยู่นี่ฮะคำบ่อยู่เซโนพู
มีบ่มีอันนี้อยู่นะเทิงก็มีมาคอในเงินคอยสิไปซื้อเส้นร่อน
เงินได้อาจ่ายให้เจ้าค่ายาสูบแหละเบิดแหละ บัดนี้ฮะ มีแต่หมอยกับรอยยิ้มเดี๋ยวนี้
เงินยาสูบแล้วบ่มีจ่ายเนาะ
<laughs> จ่ายให้กินนี่เนาะบ่าเถิด
อืม
กูเชื่อถามบ่าเถิดกว่าก็ไปกินนี่
เอามาฝากไว้ลูกกูแม่เงินน่ะบ่มีจ่ายให้นะ
เราบ่มี
บอก
ใช้ว่าสิท่าอยู่พี่เอาไปชนหมู่ให้ยังน่ะ
บ่ได้ไปชนไหน อยู่คนละบ่อนไหน
เพิ่นให้เจ้าได้หาบ่ไอ้บอสเด้ย
ว่าสิไปเว้านำเพิ่นให้เพิ่งมีแล้วพอย่างไว้นะ ว่าจ้อยให้ค่อยมันยังบ่พอเขาแค่
ให้ตื้มอีกบ่ เรียกกันบัดนี้เนาะขี้บาปบ่บอสได้ข่อยบัดนี้กินอีกขี้บาปบ่จ้อย
ให้ค่อยเรื่องใดความหมาย
หายแนวใดไผหายนี่นะ โอ้ได้หายนี่นะ
ลองครับ
โอ้ได้หายเอาเนี่ย
ถามดีแล้วเจ้าให้
พักจนมุ่นลีนเนาะ
เอาฉันมันกูเป็นหอชมได้อันบ่โอต้องมุนไหน
พอแล้วพอแล้ว
เปลี่ยนกันพักอีกบ่นะ
บ่ว่าแพทย์
อืม
จากกันว่าบ่เทิดแล้วก็ส้บายอีกพักช่วยกัน
สามัคคีกันเด
สามก่อน
เอฟ ซี บอกว่าไอ้เทิดเหตุการณ์บ้านเด้อว่ะ จังอารมณ์ดีเอ้ยใบ
เออ
ตื่นมาบัดเอ้ยใบอารมณ์ดีอีหลี
แนวมันแล้วเหรอ
บอสกว่าไปได้เฮ็ดเมื่อคืนนี่
บ่ได้เฮ็ดบ่
ให้ให้ที่เคยเปื่อยโลดถ่ายเธอนอนกับคอยคืนนี่
โอ้ยข่อยว่าว่าหยอกจริงๆ
โอ้ยอย่าว่าฉันคอยว่าหยอก
แม่งว่าไปหน้าบาดนี้ เอ้ยนะ
คอยไปได้เฮ็ดอหย่าง สวยนอนภายนอนมันเมื่อคืนนี่เธอมันบ่มีหมักกะโลย มันบ่มีหมักโกลาโด
แน่เอ็มร้อยนะคนเป็นชิปเจ้าได้กินผู้เดียวพอจ้อย
จื้อบ่ตอนเขาเจ้าแจกหมักโกลาโดนะเขาให้คอยแบกแล้วเขาให้เอาเงินให้คอยสิบพันกีบ
สิบันกีบบ่
เลย แล้วมีเท่าผู้หนึ่งอีกอยู่บ้านพักขยาบอก น่ะเตะคอยนั้นเตะคอยนั้นเตะ คอยน่ะ
ได้หนึ่งนาทีแล้ว
เจ้าหาหยังบ่จอยนะ
เจ็ด
บ่ เจ้าเจ้าหาหยังบ่จอยขอถามแน่
และอ้ายอันนั้นอีกคอยซื้อใบแซนแล้วทอนให้คอยใบแซนอีกแล้วเราว่าเงินใบ
ใส่ตัว
ให้เราบ่กินข้าวนำบ่เรากินอยู่เรากินบ่ชมประตูเราแล้วเราน้อยฉันน่ะก็บ่อื่นบ่จอยแล้ว
คือกัน
ใช้ใช้เป็นไผนี่
แต่เรากินหลาย
ดูในพอน้องแพทย์
เอิ้นบ่ตุ้ยแล้วอ่ะ
วิวเพิ่น
บ่ ถ่ายไผมือใดนี่
วานนี้
ถ่ายหยังนี่ คือเขาเบิ่งเด้อ
หารอยังบ่จอยนะ
เพิ่นหลายคลิปให้นะเพิ่น
หารอยังน่ะ หารอเบิ่งไม่ต้มบ่
ถ่ายแบบใดคือรูปแบบนี้เปื้อนี่
อะมีแต่หุบนั่งหุบนอน
ใช้ได้จากวิวแหละเขาเลยแฟน ไปเต็งนะ
นี่นี่นี่สิเจ้าเมื่อได้ไหมสุกเสียการบ้านนี่มันนี่
ว่า
เสียพละ
อ้าว
ดอก
ส่วนโต
ตอนเว้นยังจะเฮ็ดอันนี้ฮะ
เอาเลย
<laughs>
นี่
ขนาดผู้บ้านเลื่อมยังไม่เลยไปว่าสุกอยไปเฮ็ดสละพละส่วนโตแล้วก็คืนสุกอยไปเยืองกระปูกับไอ้เถิด
สี่ร้อย
อยู่ในนะ
ตั้งไว้บ่จ้อย แล้วมาถ่ายเบื้องหลังนี่ ติดไม้เลย
ถ้าเอาอันของพ่อของบ่จอยก็ได้ข่อย เออ
เออ
เจ้าเห็นหยังชาวใบนะ
เอาบ่จ้อย
คอยย่ำ <laughs> ลิ้นคนกึก
เจ้าย่ำ
บ่จ้อย
หืม
เฮาไปวัดเนาะ
ลิ้นอีใบกึกเลย
วัดอันทันใจเลยเฮาเนาะ
ตอนเจีย
เออวัดทันเจียเนาะ
อืม
ไหวผ่านเนาะ
วัดพระเนาะ
อืม อืม
แล้วให้เบาจอยเลี้ยงกาแฟนุ่มเนาะ
เออ
โดยแน่
บ่มีเงินเลี้ยงเลย
โดย โดยแน่นี่มีแต่เออ
อย่าว่านะไปจ่ายค่าไม้เบิดแล้วบ่
ใหม่ว่าจ้อยท่านานมาเนาะ
ข่อยบ่มีเงินเลี้ยง
มีแต่เงินเลี้ยนเนาะ
เงินค่ารถยังบ่มีเลย
ค่ารถก็ยังบ่มีเลย
เออ
ขวดนะ
บ่จอยได้
มันเชื่อบุกล่อง
ให้เพิ่นได้
ใหม่ว่าจ้อยค่าน้ำมาแล้ว
บ่าวเทิดไปนอนพาตีนเบอร์เชิงอยู่บัดนี้
เติมน้ำมันรถยังบ่มีเลย
ตีนแม่ซิโฮแหละนี่นะ
แล้วกันบัดนี้บ่เทิดเป็น
เซิร์
บ้านบัดวายลำถวย
ไงเมื่อยบ่เทิดกินข้าวอิ่มเลย
อ่าเดี๋ยวจะเฮ็ดวันนั้นบ่จอย
กินข้าวอิ่มแล้วเมื่อย
บ่แล้วแล้วกินเขาอิ่มต้องพักผ่อนก่อนแล้วจังเฮ็ด
เอาเลย
แล้วจากกะบักเทิดเป็น
มันทมมันทม
พอแพทย์ออกไปซื้อเอาเพียกเด้อเจ้าเด้อ
ซีโฮกับบัจัก บักซีโฮนะ
เอาเพียกมานิ่งคุณรักบ่
แม่น
และฆ่าแม่เจ้าของอีก
โอ้เช้าเนาะ
บักซีโฮนะ
เพิ่นว่ายังไงนะ
เช้าไปอาบน้ำแต่เลิกมาก
ไว้เถอะ
หนาวแล้วน่ะนะ
ถามเพิ่นเนี่ย ถามเพิ่นเนี่ยเพิ่นได้จังร้อยเดือนนี้นะไอ้บอสเอาเพิ่นไปถามนี่
เออเอาโทรศัพท์มาจอยสิบ้างนี่
บ่ได้ดอกข่อย
ไปไปให้บาบอสถามหน่อยเจ้าหน่อย
บัตรเตอร์วิวน้องลอยเป็นแสนไปบ้าง
อย่าเว้านะวิวนี่
น้องรอนบ้ามูน้องลอยบ้ามูชิเป็นแสนเนาะ
อ่ะ
อย่าไปเว้านะ
เจ้าเหนือตัวเล่าวช่วงนี้
ข่อยบ่ได้ได้
อย่าเว้านะคอยพักมันบ่มุนนี่คอยบ่ยอมนะ
เออ
คันบ่ให้มันมุนนี่ค่อยบ่ยอมนะอย่าเว้านะ
ผักให้มันมุนแล้วได้สบาย
อย่าเว้านะมีดคอยสิพักให้มันมุนนะมีด
เจ้ายัง เออมีดหน่อยเว้าเนาะ
เออมีดนี่มันเว้าเก่ง
เออ
แล้วค่อยพักซีนมันเป็นอะไรแล้วไม่พักซีนนี่เคยเห็นบ่
เออ
มันบ่ได้พันซีนนะมันพักซีน <laughs> ซีนจำซีนแล้วเขาเอิ้นว่ายัง สิ้นจำซีนแล้วเขาเอิ้นว่ายัง
จักแล้ว ซีนจำซีน
เออ
มันเป็นแนวไรบัดนี่
บ่ฮู้
เอ้า
กันอย่าหา
มัน
ภาษาเราเซิงเราเทิงว่าไส้โตะไส้แล้วมันเป็นยังไง
บ่จักแล้ว
น่ะ โตะไส้ตะไบเรียบได้ค่ะว่ายัง
เจ้าก็เว้าเป็นบ่ภาษาลาวเทิงนะ
อ้าวก็คอยคนขา เสื้อขา
เว้า เว้าเว้าให้ข้อยฟังแหน่เว้าในใด เว้าสบายดีเด้
โตะไส้ตะไบเรียบเลย
เว้าสบายดีแนวใด
สบายดีกันสบายดีคือกัน
บ่แล้วภาษาลาวเทิงอันใด
บ้วนซัวนี่ละขมอนเอ้ย
อ๋อบัญชวน อ๋อ
เว้านะ หน้าให้ให้รถทายดีๆเด้อท่านเนาะ เจ้าคันเจ้าว่านั่นเขาแท้เจ้าบ่ได้ถ่าย มาละหมู่บ่ลี
ก็ก็เลือดเลือดข้างในเลือดข้างก่อนก็เป็นอันอันมุนพ่อนะมาจุจ่อปิงอะไม่ก็จีดเอ้ยจะว่า
เออ
ฮะ
บ่จอยจักบ่
อืม
บ่จัก
ไปให้ฟังมึงอยู่บ่จอย
ใครไม่กูจีดก็กรักมันนะ
เราว่าผัก
เป็นยัง
เราว่าผักมันบ่มุนจักเทื่อแล้วว่ะ
แม่นบ่สบาย
โบ
นะ แล้วแล้วบัดหน้าบ่จ่ายค่ายาสูบให้ดอก น้องบ่เถิด
บ่เคยตายเลย
รับเลย
ตายจนมันก็ฟื้นมา
กินอีบรรณาตาย้อนบาดนี่
อืม
ใส่ถุงไว้ เช็ดว่าหมุน ดำด้วยเนาะ
บ่าวจอย เจอ บ่าวบอด
สุจอยเส
บ่เป็นพี่น้องสาวใจ
สุเจ้าออกไปแล้วสุจอยเทศเวียกพระสันโตนี่การบ้าน
เฮ็ด
ว่าดอกเหตุการณ์บ้าน
บ่าวบอดบ่ให้บ่าวจอยกินลาบงัว
อืม
คืนนี้บ่ได้เฮ็ดบ่เป็นแนวใดคือบ่เฮ็ด
บ่ บ่เคิดบ่มีมากลอย <laughs> มาใครห้ามมืดคอยทางพิมพ์เลย
โอ้ โห
บ่าวจอยบ่าวบอดบ่ให้บ่าวจอยกินลาบงัวนำ
บ่าวบอสเอ้ย บ่าวจ้อยล้มกล้องเจ้าแล้ว
เฮ้ยเขียนแล้ว
ถ่ายว่าจ้อยแกล้งข่อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
เนี่ย นะบ่าวจอยแล้วชอบบ่บอดกินลาบงัวเดี๋ยวนี้
อืมเจ้าล้มกล้องมานี่
เนี่ย ใครเนี่ยนะ
บ่าวจอยอยากกินลาบงัวนำเนาะ
น้องนี่
อนุงบ่
อืม บ่าวจ้อยว่าเพิ่นเคยเห็นเพิ่นเคยถ่ายแล้วเพิ่นว่า
บ่จ้อย
อืม
เคยเห็นแล้วบ่
แม่นบ่
อืมเขาว่าสิไปข้อยบ่ได้ไปเลย
สาวไปแต่งตัวสวย
ที่เขาบ่ถ่ายดอกคำเจ้า
บ่จ้อยแม่นอหลีเอากล้องมาบังข่อยข่อยเอาต่ำลงก่อน <laughs> นี่เนาะ
เราพี่น้องเลยเนาะ
อันนั้นก็สิพักอีบ่หรือว่าหั่นอย่างเดียวเลยครับใบ
หัน
หั่นอย่างเดียวเนาะ
เลย
หลังจากกิน
โอ้เราสิเฮ็ดส้มเนาะ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะเราจะเฮ็ดสมงัวไว้เนาะ
จะสิเฮ็ดส้มงัวไว้
นมไผเด้นี่นะเจ้าอยากเห็นบ่นมค่อยมันมันป้องออกทางกลางนะเจ้าเคยเห็นบ่
หืม
ผู้ใดเห็นก็ยังย่านนมค่อยนะเธอเห็นย่าน นมค่อยป้องทางกลางมีปากน้อยๆเจ้าบ่ได้เห็นดอก
เออ
ไอ้แม่นยังบ่ได้เห็น มีแต่ไอ้เธอเห็นคนเดียวค่อยเปิดเปิดให้เราเบิ่ง และลูกค่อยก็กินนมข้างเดียวอีกมือนั่นนะ
อืม
ขอมาให้กินข้างนี้ข้างนี้
อืม
นมค่อยมีหัวมีหัวหนึ่งนมข้างหนึ่งนะมีสองหัว
ก็พันอันนั่นคือนี่นะ
ยันสิเจ้าบ่เชื่อนะคอยสิเปิดให้เบิ่ง
พันบ่มักปานใด
คุยกันเข้าใจแล้วนี่ตั้งกล้องไว้ข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โลด แต่บ่ได้มีพ่อพ่อน้องแพทย์
เออ
โดย
บ่ได้มีอันอันหมอเสียงเสียงนมมีสองหัวไผมีนมสองหัวคือข่อย
บ่มีแล้ว
น่ะ
สู่เจ้าบ่ได้จักคน
น่ะข่อยมีนมออกทางกลางอีกหัวหนึ่ง ยันสิเจ้าบ่เห็น
ซอยซอยซอยซีนนั่น
เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งอัน
เฮ็ดส้มก็เฮ็ด
นั่นนี่
ส้มซีนเดี๋ยวมื้อหน้ามาแล้วค่อยสิกินน้ำเด้อ
เบิ่งถ้าเบิ่งพอลูกแพทย์
เลย
สมมันว่าว่าบ่เฮ็ดกันเฮ็ดกันได้ง่ายอยู่เลยพี่น้องมื้อนี้สี่คนขึ้นก็ยังบ่ยังบ่ฮัก
<laughs> สิได้สัญญาณนะ
ตลกแนวนึง
พ่อแพทย์นั่นเด้อพ่อแพทย์
ไอ้เถิดเรามีเมียบุญที่สุดใน
เราไปซื้อเพียก
แม่นเปียกลงมานี่หัวน่ะต้องมีเปียกอยู่แล้ว
โลกเลย ยังบ่เสืออยู่
เสียงเพราะ
เสียมีได้เด้
เคยเป็นเมียเมียเชียงเมียงตะกี้
เท่เลยบ่เห็นนะมันนี่
ซื้อตัวมันเป็นด้ามเล็กเด้อ
เมียพระแก้วตะกี้
เสียงมันเฮียอะไรแล้วบ่เห็นเด้
แล้วพวกคอยตายแล้วไปอยู่เมืองไทย
บ่เหียเมื่อวานนี้ข่อยยังเห็นอยู่
หาแม่
ถึกสกส่ง
หาแม่เอาเสียงนะ
ศึกส่งสงครามตะกี้
มอเตอร์น่ะไปขุดมันแม่นบ่
เจ้าของห้านเพอบอกว่านี่อันมื้ออื่นมาอีกเด้อเพิ่นว่าบอกพ่อแพทย์
บ่ว่าดอกเพิ่น
ก็บอกเอาล่ะ
เพิ่นอยากได้ลูกค้าเนาะ
แม่นบ่
อ่ะ
เพิ่นก็เว้าในนั้นแล้ว
แล้วเพิ่นเราไปเขียนมือพอลูกแพทย์นะบาดนี้
อืม
ขอบใจเด้อเพิ่นว่าเนาะ
อ๋อ
เป็นไผสี่นาทีเอาห้องน้ำห้องในมาเปื้อนี่
มื้ออื่นมากินอีกเด้อ
ว่าน้องแพทย์
สบายอาบน้ำแต่เด็กนี่บ่
ก็ธรรมดาติ
เออ
คือถ่ายลาบงัวพูน
บ่ได้ทาล้างงัวได้คลิปนี้เนาะพ่อแพทย์
แม่น คลิปอ่าสบายเพิ่นลงอาบน้ำ
อืม
แม่นบ่สบาย
เลย
อืม
อืมเดี๋ยวเบิ่งมันแป๊บ
ตอนนี้แต่เสียงบ่จ้อยบ่จักตั้งกล้องไว้นำบ่จ้อยพี่น้องเอ้ย
สิเจ้าอยากเบิ่งบ่นมคนน่ะคอยสิเปิดให้เบิ่งนี่
โอ้ยอย่าเว้าในชั้นเว้าไปเลอะเลือนสบาย
ไว้ให้บ่เทิดเบิ่งผู้เดียวก็พอแล้วเนาะ
บ่ไอ้เธอเราบ่กล้าเบิ่งเราโปมาดีเราเห็นลี
ซอยซอย ใน ในไซใบตองนะ
ฮีแคบคำได้ยินบ่ยังงอนะขนาดแม่เขานะยังว่าฮีแคบคำ
ๆโอ้ย
ยังบ่เชื่อ
อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้าอะนะ
อย่าสิเจ้าย่านนะเกย
เพิ่นสิให้ได้สบายเอ้ย
อะไรอย่างไรแม่เขาไอ้เธอเป็นคนว่าว่าเกิดมึงป้าบ่ได้บ่ฮีแคบ
เบิ่ง
เอาดิจบคลิปบ่
คำล่ะ ฮะ
เราเอาเราเองนะ
ยังบ่เชื่ออยู่
ได้ใช้ไปตองกล้วยนะ
เลย
โอ้เช็ดส้มงัว
ตองกล้วยสิมาห่อส้มนะ
บ่ข้อยบ่ได้อยากเห็นหอส้ม
มื้อ มื้อหน้าข้อยสิมากินส้มงัวนำลาวก่อน
ข่อยก็มากินได้
ข่อยเงี้ยเข้ามา
เอามาเพชรดิบพร้อม
ข่อยเงี้ยเข้ามาว่ะ
เอาสบายเนาะ
เอาเพชรดิบข้อยไปหาเอานำไอ้คันก็ได้
โอ้ยบ่เอากับเพิ่น
เออเราเฮ็ดส้มงัวเป็นคันเป็น
บ่เถิด
เป็น
นี่ข้อยยอมรับเลยเป็นกว่าเบิด
พอได้ได้ มีสอบ
เอามีอยู่บ่อันนั้นน่ะผักกระเทียมน่ะ
สอบลงแล้วก็แปลงซ้ำนั่นก็โอเคได้บ่โอเลิกแล้วฮะ
บ่มี
ต้องใส่ผักกระเทียมพร้อมได้สมงัว
ลุกเลิกเกินถ่วม
มันจึงหอม
มี
ท่อเลย
เนาะ
ครบแหละ
มันจั่งหอม
ตั้งจังน้อยค่อยไปหาเอาค่อยปะไว้ในนี้
ถ้าเราใส่น้ำมันขนาดสามท่อนะฮะ
ค่อยเอือบไว้แต่เกลือเป็นนัวก่อน
อืม อ้าวเอานี่ลงห้องน้ำ
ไปไปพอแผดไปตัวเอาขึ้นจาก
<laughs> เสื้อลง
ห้องน้ำไป
ได้ยินมาเขาว่าพื้นเสื้อตะกี้นั่นลงน้ำสร้างเลยทึกว่าทึกทึกเสียงเมียงพระได้มือใหญ่ <laughs> กินมากมาคน
ได้
เสื้อเสื้ออยู่ในสายกลาง
แม่ไปพ่อแพทย์เจ้าโหหูจักแม่นะ
แม่
พอน้องแพทย์ พอน้องแพทย์
น้ำ
ฮะ
จะเห็นบ่นี่ ความคอยอดทนตะกี้นั่นซาดตะกี้นั่นนี่แปวนี่
บ่เห็นแล้วไผสิเห็นเนาะ
เห็นบ่ เออยันสิเจ้าบ่ฮู้ดอก
แม่นเพียงอันนี้ ไปพอลูกแพทย์เฮานะ ไปอัพคลิปนะ
สิบนาทีหนึ่งร้อยวิวนี่เมื่อยเด้
ชวนพ่อจ้อยไปวัด
มา ตัวสบาย
สิบนาทีหนึ่งร้อยวิวเมื่อยได้ปะ
ผักเศษมันก่อนบ่ตัวนั้นหั่นเนาะ
ฮะ
เฮ้ย
ตัวตัวนั้นซอยซอยซอย
ก็ได้หลายไว้นะ
ซอยซอยพี่น้องพังซอยนกตะแก
ไผพระ ไผพาเจ้าเห็ดนี่สบาย
เลย
เมื่อก่อนนะแม่บ่
อ่อน
บ่
อ่อนแห้ง
ไผจะเจ้าเห็น
คอยเฮียนเอาเอง
เจ้าเห็นเพิ่นเห็ดบ่
บ่เห็นไผเฮ็ดคอยก็เฮ็ดเป็น
โอ
อยากกินแสบก็เฮ็ดแสบตัว
้ อืม
อยากกินนัวก็เฮ็ดเอา
โอ้ถ่ายเอาในกล้องบ่จ้อยพอได้ข่อย นะ เจ้าห่วง
อยากกินนัวก็เห็ดนัวเนาะ
เลย
อยากกินจางก็เฮ็ดจางบ่
เลย
เออ
มื้ออื่นคอยสิเฮ็ดขาวดำขาวแดงให้เจ้าเห็นอีก
สาวใบทำ ห่อสมงัว
เห็ดเห็นหยังขาวดำขาวแดงน่ะ
จำพี่ปาอยู่นี่แหละให้เข้าใจกันกับคอย อยู่ทางเหนือนี่
เออ
ท่านก็สิได้จบคลิปซำนี้แล้ว
อื ม
พอลูกแพทย์เลย
จำผีป่า
ฮะบ่พาจบไปเบิ่งอัน
ประตัวเบาโอขึ้นจากห้องน้ำขึ้นจากคุมห้องน้ำบ่
ผู้ใดพี่น้อง
ตัวลงแล้วบัด ข่อยตัวลงบ่ได้ข่อยตัวเป็นแต่ขึ้น
ทางบ่าวเทิด ได้ที่นอนใหม่ไผซื้อมาให้นะที่นอน
มัก สิ้น มากระทุนคอยซื้อเมื่อวานก็หายจากไผไปลักเอา
โอ้มีคนลังเอาอีก
เลย
ไผใส่ซื้อที่นอนมาให้ใหม่นี่
ก็ แม่เฮา
แม่เจ้า
แม่พระเยซู
โอ้ เพิ่นซื้อมาให้อีก
เลย
พันดีอยู่บ่นอนน่ะ
บ่
เป็นยังไงคือบ่พัน
พันบดี
โอ้ พันบ่ดีเลยเนาะ
เลย
อืม ดีใจบ่ได้ที่นอนใหม่ได้บ้านใหม่นี่
เลย
อ๋อ ดีดีดีเฮาก็ดีใจนำสาวใบเพิ่นได้ที่นอนใหม่ ได้ทุกอย่างไม่ได้ของใหม่ๆเนาะสาวใบเปลี่ยนเป็นคนใหม่
เลย เลย
อืม
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายอีกก็เป็นได้
แม่นเฮ็ดหยังก็เป็นแล้ว
บ่จ่อย แม่น หนึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดกินถามบ่เทิด บ่เทิดขึ้นมาแต่
ถ้าผัวเนาะ
บ่เทิดขึ้นมาแต่คุดห้องน้ำเลยก็อาบน้ำอาบในแต่ก็กินพร้อมกันเลย
ไม่ใช่บักเถิด บักเถิดหน่อยบักเถิดใหญ่บักเถิดหน่อยนะมันไปหาหลอกมีที่ไปหาหลอกซื่อ
เธอน้อยอยู่ไสอีก
อ้าวไอ้เถิดเรามีซองโตสิเจ้าเสื้อบ่
จักแล้ว
บักเทิดอายุสามสิบห้าปีก็เมียนี่นั่นอายุ ระดับสามสิบ
เท่าไรหนึ่ง
สี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ดปีนี่นะ
โอ
ไอแม้นไอแมนไอแมนนั่นเท่าไรละเช้ากว่าปีหนึ่งสามสิบ สามสิบสี่อันนี้สามสิบเจ็ด
โอ
เป็นอายบักแมนอีก
้ อืม เจ้าก็เคยมาอยู่บ้านนี่ดนบ่สบายมาก่อน
คอยกำลังอยู่สองปีนี่แหละ
อ๋อตะกี้จะอยู่น้ำไผตะกี้นะ
ตะกี้นะ
แมน
ก็อยู่อยู่นาทองเมืองพินก็อยู่น้ำพอคอย
เอาเจ้ามาอยู่นี่ว่าสองปีเห็นได
กำลังกำลังสิหอดสองปีนี่แหละหอดเกี่ยวเขานี่ก็สองปี
อ๋อ อ๋อแบบว่าเจ้ามาอยู่ที่แรกมาอยู่น้ำไผนะ
ที่แรกเขาอยู่น้ำลุงคอยนะฮัน
อ๋อ
เห็นบ่หันคานะ
มันค่าอยู่จะอยู่พูดพูด
หันคาเขาไรนี้ค่ะอยู่นี่นะ
อยู่นี่นะ
โดย เขาไรนี้เมื่อดอนเซงหมดเลยอยู่ในในไอเต็กในเขาก็ไรนี้
อยากได้ของ อ๋อ
ไอเต็กไรนี้หมด เขามั่งเฮือนให้ไปอยู่ดอนเซงแล้วปบแต่ดอนเซงพวกสาม สามเอื้อยน้องนะจะเขาเป็นยังมาลูกกำพร้านะกำพลอย
อืม
จากบ้านเกิดเมืองน้องเขาอยู่ใส่
เจ้ามาอยู่ตรงดาวปีกว่าพูดเลยเนาะ
โดยหักลุงนั้นซ้ายเลือดสุคอย แต่ป้าคอยนำคอยบู
อืมแบบ
น้องคอยก็เอาไปเลี้ยง
แบบลุงเจ้าในอ้ายแม่เจ้าเนาะ
โดย
อืม เจ้าบ่ได้ บ่ได้เมื่อพุ่นบ่อนอยู่ในบ้านนะจังนะ
บ้านบ้านพ่อบ้านแม่คอยบ้านนาทองใต้บ้านพ่อคอยบ้านนาทองเหนือ
อ๋อหน้าทองใต้หน้าทองเหนือ
โดย นาทองเมืองพีนอยู่ทางอังคำอยู่ทางเวละ
วิระบุรี
โดย
อืม
บ่แม่นจันทบุรีเด้
วิระ
เวละ
อืม นี่พี่น้องเนาะสาวใบเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เป็นเชยพี่น้องเฮ็ดกิน สิใส่หยังบัดนี้
ก็เป็นหนัวเขาอยู่ตารางเมื่อ
มาได้ไหม มาเฮ็ดได้ไหมลบได้ไหมตู้กำไพเราสิเฮ็ด
บ้า มันหมุนอยู่บ่นี่
เอ้าจักแล้วเจ้าของผักเอง <laughs>
เจ้ากับเจ้าก็จับเบิ้งแหละล่ะ
เจ้าของผักเองนะบ่แม่นเนาะจ้ะ
มันมุนบ่สบายมันบ่มุนบ่เป็นได้กินนะ
คอยเอือบเกลือเป็นนัวไว้ซื่อๆคอยใส่เขาไว้ซื่อๆ
อืมลบได้ไหมเราสิลงนะ
เจ้าสิลงบ่
ลงหั่นแหละ
อ้ายดิข้างเอาเด้อเด้อ
โดยขะน้อย
ว้าคือมันจักความแท้มื้อนี้เหรอ
โอ้
เออดีใจได้กินลาบซีนบ่
โอ้ยบักอันนี้นั่นจ้ำแจ้วอยู่ตลอดอยู่นี่นอนดีๆไหม
อัน มีแตะปุกบ่เทิดเราลงมาเบิ่งห้องน้ำสบาย
บอบอบอให้เรานอนสวยสินอนจะไปเฮ็ดโลดเจ้ามาคลามเจ้า
เอ อเจ้าจะเฮ็ดเวียกเวียกบ้านกับบ่เทิดบ่
บอเด้เขาไปเฮ็ดกลางเว้นนะ
อัดก่อนเด้อประตูเด้ออัดไว้ก่อนเด้อ
บอมาคลามมันคลาม
กะลำบ่ตะเวนบ่ เออจักฮอดกะลำตอนเว้นพี่น้องเอ้ย โอ้ มาเบิ่งทีมงานบัดนี้พี่น้องบ่าวจันโอลูกเองพี่น้องมันนี่ เฮ็ดจังได๋ข่อยสิตัว สิตัวขึ้นได้บัดนี้ บ่ พอน้องแผนเฮ็ดจังได๋ข่อยสิตัวโอขึ้นได้บัดนี้ ข่อยตัวลงเลย มีแต่บ่าวจ้อยและตัวขึ้นได้
เพราะว่ามันขุดเถื่อละหน่อยมัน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 แน่นแห้งอยู่
แน่นบ่
จะลงมาลงเบิ่งไอ้ไฟ
ข่อยคุดวันนี่แน่นกูนี่
บ่บ่บ่ดินทางในมัน
จุบเลย
เมื่อเขาจะไปซ้ำพาดชาวใบแล้วให้จมมุก
อย่าเผาอย่าเผา เอาขึ้นนะ
เอ้าข่อยตัวเบาโอขึ้นก้อนบัดนี้
เอาขึ้นบ่ได้บาดนี้
เฮ็ด
เอาขึ้นดิ
เอาข้อยสิเอาชวนมาให้เด้อให้เจ้าชวนนี่ขึ้นเบิดก่อน
เด้น่ะชวนลุมอยู่
บ่ใช่บ่าวกับไผลงมาลอง เราบ่เคยเห็นนะ
ลงไปวัดเบิ่งบ่
แม่น
แล้วไผสิชวนขึ้นบัดนี้
บ่าวไผแล้ว
ว่าดอกก็ชวนขึ้นบ่ได้เด้
จ้องขึ้นในกูวะ มามามา
ขึ้นบ่
เดี๋ยวเจ้าจ้องครับนี่เลย
เจ้าขึ้นได้บ่
ขากล้องกับเพ่บัดนี้
เอาไผลงไปวัดมึงอยู่ได้อยู่บ่ครูเจ้าเคยเฮ็ดอันห้องน้ำนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมีแต่แผ่นเพียงพอ
แม่นเขาได้ชอบได้กันมันน้อยโพดแล้วมันเอาลงยาก
ได้แต่มัน ทำได้ได้ แม่นลงไปกล้าเบิ่ง
เฮ้ยตัวข่อยลงแล้วตัวข่อยขึ้นได้
ขึ้นก็ขึ้นง่ายลงก็ลงง่ายตัวของไผแล้วสูง
แน่นเนาะไอ้ไฟนะ
สุดยอด โอเคมาตรฐานไล่สารตะกั่ว
แน่นแน่น
ป๊าดโต
ดินแน่นแห้งเหรอ
ดินแน่นดินแน่น
พักเสียรถ
ขุดตุบ
ตามก่อนร้อนนะ
ให้ต่ำลง
ไม่แน่ตื่นไหมเนาะ
แน่น
ตามให้มันแน่นนะ จะคุดยาก
บ่เห็นบ่ต่ำ แซ่บ
บ่เลยมันแน่นแล้ว
มันต่ำหัว เดี๋ยวค่อย มาลุกต้นนี้ก็ได้
เมินบ่
มันแปลนแล้วเลยนะ เนาะพอลงเพจ
แม่น
เฮ็ดแล้วของน้ำก่อนยังบ่ตู้จึงไปยกงานมื้อนะ
เขาบ่ได้ชอบบ่ บ่ไผทางข้างมันนี่
ฮะ
ชอบบ่ทางข้างมัน
โชว์อยู่ โชว์ได้ข้างไปนี่ นี่
ไหน
ข้างนี้ได้โชว์ได้นี่
ชอบบ่
โชว์ไม่ได้นี่นะ แถมบ่เพียง ข้างโชว์หมดแล้ว เดี๋ยวดิ เขาต้องโชว์ให้มันนั่นได้แบบนี้ มันชันนะอย่ามันเขาต้องคำมีเม็ดเขาเขาวัดเบิ่งคำมันคำมันลื่นบ่เป็นหยัง ยังมันบ่ลื่นนะ แต่ที่มีเสียขางมันแบบนี้ เขาต้องให้มันชื่อเด้ มันจึงเอาเอาโซ่ลงสบาย เอาเลิกไปนั่นนะเอาไปเอาไกลไปนั่น
พอน้องแพทย์เขาชอบนะ
เนาะ
เอาแถวนั่นนะ
คุดคุดน้นพอดีก็หนึ่งชอบ
แม่น
มันก็บ่ได้ความคุดแล้วหมู่
ไปว่าส่วนขึ้นน้ำเด้
คือแบบนี้นี่
ของไผพาพาชออีกนิดนึง
แม่นบ่ไอ้ไฟ
เจ้าต้องเชื่อว่าไผเราเฮ็ดเป็นไหนเบาดีเอ้ย
แม่น ให้มันให้มันชื่อก่อน
เราเฮ็ดเป็นช่ำบ่เจ้า เจ้าคือได้ชอบ
บ่ซ้ำ
เจ้าเราบ่ได้ลูกสาวเนาะ
แม่น
พอแผ่เล็กเองข่อยว่าบาเดียวได้ชง เธอเดียวคุ้มค่าพอแผ่เนาะ
เว้าไปอยู่หั่น <laughs> โอ้ยบอกกับไผ
เอ้า มัวเจ้าเก่งนี่นี่ฮะ มัวเจ้าเก่งเจ้าบ่ยอมเอาบ่เวทนี่เจ้าบ่จะเก่งบ่นี่ฮะ
เออ เออยอมเก่งกับเก่งครับ
หมู่ทุกคนนี่ ยอมมาเจ้าเก่งนี่แหละ หมู่น่ะคนเขาจะหลุดได้จะนึง
อย่าเว้านะตู้ไปโอ้ย
ว่าไปไปย่องนี่พี่น้องว่าย่องว่าเพิ่นเก่งนี่ฮะ
บ่ให้ย่องนะ
แม่น มีแต่ย่องแต่คอยเฮ็ดคุดจนห้องน้ำมาเถิดนี่
ย่องบัดชัด
เพลงก็ว่าอ้อนนี่ฮะ
แต่ย่องไฟหลังกล้องก็ได้
เนาะ
ย่องหลังไม้เนาะเบาดีเนาะ
ย่องหน้าไม้นะบ่เฮ็ด
บ่ยัน มันสิอายผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นได้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่ย่องแน่นี่
เพิ่น ญาติเพิ่นว่าเจ้าเก่งบ่
บ่ดอก อาย
หายากเลยเนาะเนาะบ่จานเนาะ หายากเลยได้บาดเดียวพร้อมกันสองคนน่ะ พอเลย ในบ้านเฮามีแต่สองสองคนบ่พอแพ้
หลายคนอยู่
บาดเดียวสองอะไร
เออ
แม่นบ่มีแต่เจ้าแล้วกับ พ่อหมอหนึ่งหมอสองบ่ซั่นข้อยเห็น
เดี๋ยวก็บ่ย้อนเด้
เออสามสามคนเนาะ
หนึ่งสอง
ประมาณนั้นแหละ
สอง สาม สี่
เลิกได้ตัวนี่
หนึ่งหนึ่งสอง สาม
มันกลายเม็ดเลยมันต้องใส่ใส่ใส่สามขอดพูดสามท่อพูด
สี่ ห้า พอดีห้าห้าคนบ้านข่อยบ้านน้อยๆนะ
หาคน
บ้านเดียวสอง
เออ เพราะว่านี่ยังบุเก่งในเจ้ากับบ่บดค่ะ
แม่น นั่นบ้านน้อยๆน่ะเนาะ
บ้านน้อยบ้านข่อยบ้านใหญ่เนาะบ้านข่อยเนาะ
แม่นบ้านใหญ่ยังได้แต่สามหนึ่งบ้านเจ้าบ้านน้อยได้ห้า
โอ้ได้บ้านข่อย
เก่งเนาะ
แสดงว่าเก่ง
แม่น บ้านเขามันเป็นพันครอบครอบครัวเนาะบ่แบะ
นี่
ยังบ่ฮอด
เจ็ดแปดร้อยเลยแปดร้อยสองพันเลย
ห้า อืม มีแต่เก่งแต่สามคนหนึ่ง
แบบว่าบ้านระดับนั้นน่ะเพราะเก็บเงินกันสร้างเมนเนาะพ่อแพทย์เนาะ แบบป่าช้ามันใหญ่แฮงเลยเด้
แม่น แม่น
ไงให้ไปก็ไม่ได้ดีนะ
เวลาฝนตกมันก็ยากไปนั่นเลยเด้บ่มีเมน
แม่นแม่น
มีแต่ว่ามีศาลาอยู่ได้
เออมันบ่เมนนะเนาะ
แม่น
เมนเขาเยอะเนาะขึ้นอยู่ไทยนะ
เออมันยังบ่ได้
ต่อไปอาจจะมีอยู่พอดี
มีแผนอยู่บ่
แมน
แม่นเพิ่นอาจสิวางแผน
ลุงขอยเป็นผู้บ้านคนแรกที่มีนะ บ่ได้เด้อ
มัน
เพราะว่านคำไพ่บ่
เริ่มเป็นเฒ่าแก่แนวโฮมได้ไก่เลยเจ้านะ
แมน ลุงขอยเป็นผู้บ้านคนแรกจริงๆมีตอนนี้เพิ่นกำลังจะให้ข่อยเป็นนี่แต่ว่าข่อยบ่อยากบ่อยากเป็น
เป็นห้องเอาก่อนเด้อ
ข่อยบ่มัก ย่านเพิ่นใช้เวียกหลาย
บอกไป
เป็นห้องอ่ะ
แม่นเป็นนายพูดโลดเอาอยู่เนาะ
แมน
แต่เป็นนายนะเป็น
แมนแต่เพิ่นให้เป็นปกสก็ยังบ่เป็นให้เป็นกองรอนข่อยจะเป็นนายครูได้เงินเดือน
เป็น ปกสก็จับพ่อแพทย์ดูล่ะ
บ่จับเหลวจับเราให้หยัง
จับ จับข่อยเห็นได้
เราไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเราซื่อ
ก็
เออ
จับ
หาเกี่ยวหญ้าแล้วเสียภาษีไปเกี่ยวหญ้าเจ้าเว้านี่
บ่แล้วบ่ได้เสียได้หมู่ให้บอกให้ไปเกี่ยวให้แปลนให้นาให้แปลนข้างหน้าน่ะ
เห็นบ่
ไปเกี่ยวในหน้าข่อยน่ะวะ
หญ้าหญ้า ไปเกี่ยวมาเด้อเด้อมาเกี่ยวเด้อ
มันให้มันเป็นแน่วะสัน
ต้องตั้งกฎไผเกี่ยวหญ้าสอบหนึ่งสอบละสิบพันแบบนี้
บ่เหลวแต่ให้ให้ไปเกี่ยวหั่นจ้างเงินให้ผู้ไปเกี่ยวอีกไง
แม่นบ่
อ่า
ให้เป็นน่ะ
ปัจจัยไปกบไปจ้ะ
ใช้ไปกบก็ใช้ได้
ใส่ไปกบนะให้ขึ้นว่า อันดากละพันไปใช่นะเก็บภาษีกูอันนะเอาเงิน
อ๋อ เก็บภาษีเขาอัน
ซื้อรถดีโวมาขี่บาทนี่
แบบนี้มันกับ
แล้วพอแผนบ่ได้ใส่เขาเป็นกบบ่ได้เกี่ยวหญ้า
แบบนี้
สิขายงัวได้แบบนั้น
ขายงัวน่ะเอาเอาตัวละพันบาทค่าขายนะ
ก็ไปปลุกดัง
แม่น
ตายแบบนี้เนาะ
เอาได้
ตายเลยแบบนี้
คันนอนน้ำนอนน้ำเมียนี่ อันเทื่อนึงน่ะ สิบพันว่าสิ คนเฮามันนั่นบาทนี่คนมันเป็นพันเนาะพ่อน้องแพทย์ มือหนึ่งได้อยู่สิบล้านน่ะพอ
มันก็นอนกูคนแล้ว
เจ้าก็ต้องได้เสียได้
เทื่อสิบพัน
เออ
เฮ็ดจะได้บัดนี้นอนเมียตัวเองแต่แล้วจะได้เสียบัดนี้พ่อแม่
คอยว่าตู้ก้อนได้เสียรายอยู่แต่ละมือน่ะ
แม่นได้นะ เดี๋ยวก่อนว่า
ทุกทุกแล้วแบบนี้เนาะ
แม่น
บัดนั้นว่าบัดผู้หญิงนอนน้ำผู้ชายได้ฉาบ่ได้เก็บบ่
บ่ได้เก็บได้
รูปแล้วนี่
นอน กอดกันสิ
เฮ็ดจะได้บัดนี้ข่อยจะขึ้นได้บัดนี้ยั่วให้ข่อยชวนเมื่อยแล้วบัดนี้ขึ้นก็บ่ได้บัดนี้น้ำก็อยากบัดนี้
ไปกินน้ำเย็นบ่บอสบ่
แนวมาแล้วฮ้อนบัดนี้
น้ำแข็งเพิ่นบ่ทันมาเนาะ ว่าจะซื้อแล้ว
แข็งออกมา
จะกินจะกินน้ำเย็นก็บ่ได้กินนี่
ป้ากระติกไว้เลยเนาะ ไปชื่อแต่ป้ากระติกไว้เลยบอกกับไผ บ่บอกเถิด
เอ้า บ่เถิดว่าให้ป้าไปหั่นก่อนแล้วจะมาเอาว่ะ
โอ้
ข่อยก็บอกก็เอามาแล้วบ่เถิดว่าป้าไปหั่น
ย่าแล้วย่าเราก็ย่างไปเอาน้ำก้อนมาก่อน
แม่น
เพราะว่าพูดตรงน้ำเมื่อยเด้
แล้วเพิ่นได้เงินน่ะเงินยังสองพันหนึ่ง
เออก็ยากแล้ว
เพราะว่าเราซื้อ
พอเห็นแล้วซาพันหนึ่ง
แล้วให้ให้ละสามพันซื้อยายังบ่ทันถูกกะแปดพัน แล้วก็ซื้อน้ำกะสิบพัน
ที่น้ำสิพันน้ำก้อนได้จ้ะ
เป็นสิบแปด น้ำก้อนนั้นบ่มีแต่ว่ายังเหลือสองพันเงินเพิ่นทอนใหม่นะข่อยเลยจ่ายให้
เออ แม่แม่นยาแล้วนะ
แล้วก็จะชื่อดอกน้ำแข็งนะ
ข่อยข่อยได้จ่ายให้สบายแล้วเอายาสูบเมื่อวานนี่แปดพัน
เออ
ข่อยจงเงินผมข่อยแล้วให้เราให้ไม่ค่าไม่ค่าว่าจ่ายค่าของสบายเลยบ่วะบ่เถิดว่าเงินเดือนสองพันบาท
เออ โอ้
ข่อยได้โจกเงินถงข่อยให้
ไปกำไพ่ใจเย็น
ข่อยสิบาปแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ข่อยว่าไม่ค่าเขาจะจ่ายให้เลยบ่ะเดี๋ยวเขาจะไปบอกเราข่อยว่าสินะ
เอาขึ้นมาทำไมกำไพ่
แต่จะได้บัดนี้ผมแพ้จะชอบลงมาไรมันชวนชวนมาเบิดนี่
พอป่ะ
เมื่อยนี่
พออยู่ว่าวันนี้
น้ำกระยากนี่พอแล้วพอแล้ว
แล้วยังไงนั่นอีกเนาะ
แม่นขึ้นไปกินน้ำก่อนจะลงแปลงไหม
แปลงไปเล็กน้อยพี่น้องเลย
แม่นแม่นจะได้จะขึ้นได้บัดนี้ บอกพอแล้วแพ้
ขึ้นมาขึ้นมาวางไพ่หลายนาทีเลยได้
อ่าตัวขึ้นก่อนพี่น้อง
สามสิบ จะหกนาทีแหละพุ่น
อ่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ เมื่อยพี่น้องเสียงใจหลังหายพี่น้องเลย ขอบอกขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อขอมุกขอบใจขออก ขอบอกขอบใจขอบุญขอบคุณขอมุกขอบห่อหลายๆพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเมื่อยขุดขุมของน้ำซอยบ่อเทิดพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้อง สบายดีเด้อ